สวัสดีค่ะทุกคน หนุ่มอินโดนีเซียเขาบอกว่าเขาทึ่งกับสกายวอล์กหรือว่าทางเดินลอยฟ้าของประเทศไทยค่ะ โดยมันเริ่มมาจากหนุ่มอินโดนีเซียอีกคนหนึ่งเขาโพสต์ถึงประเทศมาเลเซียก่อน โดยเขาได้โพสต์รูปถ่ายทางเดินเท้าของบูกิตบินตัง ย่านธุรกิจหรูหราของมาเลเซีย และเขาก็ได้เขียนแคปชั่นว่า ไปเยือนบูกิตบินตังทีไรรู้สึกเศร้าตลอดเลย จาการ์ตาคงไม่สามารถมีพื้นที่แบบนี้ได้หรอก หากทัศนคติของคนในเมืองยังคงเป็นแบบนี้อยู่ และใต้โพสต์ที่พูดถึงมาเลเซียนั้น ก็มีคนอินโดนีเซียเป็นน้อยอกน้อยใจใต้โพสต์กันเพียบ แล้วก็มีหนุ่มอินโดคนหนึ่งแชร์โพสต์นั้นมา แล้วก็ดึงประเทศไทยมาเปรียบเทียบด้วย โดยเขาได้แนบรูปสกายวอล์กตามจุดต่างๆในกรุงเทพแล้วก็เขียนแคปชั่นว่า ผมยังคงรู้สึกทึ่งกับกรุงเทพที่สร้างสกายวอล์กยาวๆเอาไว้สำหรับเดินเล่น แถมยังมีหลายจุดที่เชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้า BTS MRT แล้วก็ BRT อีกด้วย นี่เป็นหลักฐานว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับประชาชน และเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว โอ้โห แอดก็ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตปกติธรรมดาของคนกรุงเทพจะเป็นประเด็นให้ประเทศเพื่อนบ้านยกเอาไปชื่นชมได้แบบนี้ กึ่งๆแอบงงนิดหน่อยว่าอินโดนีเซียเขาก็มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วนะ ก็น่าจะมีสกายวอล์กเหมือนกันไม่ใช่หรอ แล้วกระทู้น้อยอกน้อยใจประเทศอื่นแบบนี้ ก็มีคนอินโดนีเซียเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไม่น้อยเลยนะคะ เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า นอกจากนั้นแล้วยังมีสวนสาธารณะสะอาดสะอ้านหลายแห่งที่เข้าถึงได้ด้วยระบบขนส่งสาธารณะด้วยนะ ตอนเช้าเดินเล่นที่สวนสาธารณะก็ใช้ทางเชื่อมลอยฟ้าเดินไปที่ร้านกาแฟได้เลย จากนั้นก็เดินบนทางเชื่อมเข้าห้างไปเลยก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นมิตรกับคนเดินเท้ามากๆ โดยทั่วไปแล้วห้างสรรพสินค้าที่กรุงเทพอ่ะพอลงจากรถไฟฟ้าแล้วก็สามารถเดินเชื่อมเข้าห้างได้เลยนะ คนต่อไปก็มาเสริมคอมเมนต์เมื่อกี้ว่าการเดินได้ 15,000 ก้าวอ่ะถือเป็นเรื่องปกติแล้วก็สนุกสนานของที่นั่นนะ คนต่อไปนะคะ ในห้างสรรพสินค้าหรูอย่างไอคอนสยามอ่ะคุณสามารถนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่หน้าประตูทางเข้าได้เลยนะ ดีกว่าประเทศวากันดาอีก คนต่อไปก็บอกว่านอกจากรถไฟฟ้า MRT ของพวกเขาจะเชื่อมต่อเข้ากับห้างสรรพสินค้าได้แล้ว ยังเชื่อมต่อเข้ากับท่าเรือด้วยนะ ดูเหมือนว่ากรุงเทพมหานครทำการบ้านอย่างหนัก แล้วก็กำลังพยายามไปถึงจุดนั้นด้วยตัวเองจริงๆ ในขณะเดียวกันที่เกบาโยรันของเรา ทั้งบันไดชันทั้งลิฟต์เสีย แถมทางเดินเท้าก็มีเชือกกั้นเต็มไปหมดอีกต่างหาก คนต่อไป ผมเองก็ประหลาดใจเหมือนกันตอนที่เห็นสกายวอล์กมันมีประโยชน์มากเลยนะ ตอนนั้นฝนตกกำลังสับสนเลยว่าจะไปทางไหนต่อดี แล้วก็หันไปเห็นสะพานนี้ ก็เลยเดินไปบิ๊กซีต่อได้โดยไม่เปียกฝนเลย คนต่อไปนะคะ เรื่องนี้มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของเมืองโบเดตาเบกของเรานะ แต่การขยายของตัวเมืองอะมันไม่สามารถควบคุมได้แล้ว หากการขยายตัวเมืองยังควบคุมไม่ได้แบบนี้ ต่อให้การคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานดีแค่ไหนอะมันก็ไม่เพียงพอหรอก ยังไงประชาชนก็ยังคงใช้รถยนต์ส่วนตัวต่อไป แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า แล้วคุณเคยอ่านเจอที่ไหนบ้างไหมว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่มีการขยายตัวของตัวเมืองมากที่สุดในโลกเลยนะ ถ้าวัดจากจำนวนประชากรน่ะ คนต่อไปก็แนบรูปสกายวอล์กหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์มาพร้อมบอกว่าทางเดินสกายวอล์กของพวกเขาอะสะดวกสบายมากเลยนะ เชื่อมตรงเข้าสู่ห้างสรรพสินค้าตั้ง 4 แห่งแน่ ไม่มีขอทานหรือคนเล่นดนตรีเปิดหมวกเลย แถมตอนฝนตกอะหลังคาก็ไม่รั่วด้วย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่ามีขอทานหรือว่าดนตรีเปิดหมวกบ้างเหมือนกันนะ แต่ว่าพวกเขาไม่ได้มารบกวนอะไร อีกคนก็มาตอบว่าคนขายลอตเตอรี่ก็มีนะ คนต่อไปนะคะ ชาวอินโดนีเซียจำเป็นต้องเดินทางไปเปิดหูเปิดตาที่ประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นนะ จะได้รู้ว่าพวกเราอะล้าหลังกันแค่ไหน และมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่พวกเราจะทำแบบนั้นกันไม่ได้ เพราะถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปเนี่ยระดับมันอาจจะแตกต่างกันเกินไป จนทำให้คิดว่าเราจะก้าวหน้าไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงน่ะ คนต่อไป ข้อเสียเพียงข้อเดียวของพวกเขาก็คือรถประจำทางในตัวเมือง ยังเหมือนหลุดมาจากยุค 90 กันอยู่เลยอะรถเมล์ในจาการ์ตายังจะดูดีสักกว่าอีก คนต่อไปก็มาด่าประเทศตัวเองว่า แล้วเราจะไปคาดหวังอะไรกับประเทศที่แม้แต่ฟุตบาทยังใช้งานไม่ได้เลย ถ้าไม่พังไปเองก็ขับรถเหยียบกันจนพัง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้นแหละ คนต่อไปก็บอกว่า ฉันเคยไปเดินเล่นแถวๆเยาวราชในกรุงเทพมานะ ที่นั่นไม่มีแมลงวันเลยอะรู้สึกแปลกดี คนต่อไปนะคะ ฉันสาบานเลยว่าตอนที่ไปกรุงเทพอะไม่เคยสับสนว่าจะไปทางไหนดีเลย ที่นั่นมีตัวเลือกการขนส่งเยอะแยะไปหมด แม้แต่เมืองอื่นๆ นอกจากกรุงเทพก็มีรถเมล์ประจำทางเหมือนกัน ฉันคิดว่ามีแบบนั้นอยู่หลายเมืองเลยนะ ถึงแม้รถเมล์จะดูเก่า แต่แอร์ก็ยังแรงอยู่ คนต่อไปก็มาบอกว่าโชคดีจังที่คนไทยไม่ขี้เกียจเดิน คนต่อไปแล้วก็สะอาดด้วยนะ ตอนที่ฉันไปเที่ยวที่นั่นน่ะ ฉันก็สังเกตนะว่าที่นั่นมันสะอาดมากๆ ถึงจะมีขยะอยู่แค่ไม่กี่ชิ้น แต่ก็มีคนเดินกวาดอยู่เรื่อยๆเลย เม้นต่อไปนะคะ พวกเราคงทำได้แค่นั่งชื่นชมโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศในอาเซียนกันเท่านั้นแหละ คนต่อไปก็สงสัยว่าทำไมสกายวอล์กถึงได้โล่งขนาดนี้ล่ะ พวกเขาไม่มีความคิดจะติดป้ายโฆษณากันบ้างเหรอ มันสามารถเพิ่มรายได้ให้กับหน่วยงานราชการท้องถิ่นได้ดีเลยนะ กรุงเทพเนี่ยแปลกจริงๆ คนต่อไปนะคะ มีคนบอกว่ากรุงเทพนะเหมือนจาการ์ตา จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันแค่เรื่องรถติดเท่านั้นแหละ แต่สิ่งอำนวยความสะดวกและการขนส่งสาธารณะน่ะ มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย คนต่อไปก็เล่าว่า ครั้งล่าสุดที่ไปกรุงเทพก็เมื่อปี 2016 แล้วก็แปลกใจที่เห็นว่ารถไฟฟ้าในกรุงเทพสร้างเพิ่มอีกแล้ว ในรอบ 10 ปีเนี่ยพวกเขาพัฒนามาได้ดีมากๆ ฉันก็เลยคุยกับเพื่อนๆหลายคนว่าทำไมเราถึงทำเหมือนประเทศไทยไม่ได้ ทั้งที่ประเทศไทยเก็บภาษีแค่ 7% แต่ของพวกเราเก็บตั้ง 11% ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย หวังว่าฉันจะได้ไปกรุงเทพอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้นะ ฉันคิดถึงที่นั่นมากจริงๆ คนต่อไป ในฐานะนักเดินทางเชิงศึกษาในกรุงเทพนะ ผมเห็นด้วย ทางเท้าในกรุงเทพน่ะค่อนข้างดีเลย สามารถเดินได้จริง และเจ้าของโพสต์ก็มาตอบกลับว่า ทางเท้าของพวกเขาค่อนข้างดีเลยนะ เมื่อวานตอนที่ผมเดินไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ มันสะอาดแล้วก็สะดวกสบาย ผังเมืองก็ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีเลย คนต่อไปก็มาประชดสกายวอล์กในประเทศตัวเองว่า แม้ว่าเทคโนโลยีคอนกรีตและหลังคาจะถูกค้นพบกันมานานแล้วก็ตาม คนต่อไปบอกว่าที่เมืองบันดุงก็มีแบบนี้นะ คนต่อไปก็บอกว่าลดจำนวนประชากรลงครึ่งหนึ่งก่อนสิ ถึงจะดูเป็นไปได้อะแอดขอเสริมข้อมูลนิดนึงนะ อินโดนีเซียมีประชากรประมาณ 280 ล้านคนเลย เป็นอันดับ 4 ของโลกเลยนะเนี่ย ก่อนหน้านี้แอดเคยทำคลิปความโด่งดังของอาหารไทย คนอินโดนีเซียก็เอาจำนวนประชากรของประเทศตัวเองมาอ้างเหมือนกัน ว่าที่อินโดนีเซียไม่ได้ส่งออกอาหารไปสู่สายตาชาวโลกมากนัก เป็นเพราะต้องเอามาเลี้ยงประชากรในประเทศตัวเองก่อน พอเหอะ คนสุดท้ายก็บอกว่า อะไรแบบนี้ควรเป็นรากฐานของการก้าวหน้าเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวนะ ไม่ใช่เอาแต่บอกว่าเช่าสถานที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆบนเนินเขา หรือว่าทุ่มสุดตัวเพื่อเชิญชวนให้นักลงทุนมาสร้างโรงแรม การลงทุนในสิ่งอำนวยความสะดวกนะเป็นสิ่งสำคัญนะ แต่รากฐานก็ต้องมาก่อน นั่นก็คือการเพิ่มพื้นที่สำหรับคนเดินเท้า เป็นยังไงบ้างคะ คนอินโดนีเซียเนี่ยชื่นชมประเทศไทยกันสุดเหวี่ยงไปเลย แต่บางเม้นก็อวยเกิน ว่าแต่เรื่องความเก่าของรถเมล์เนี่ยเหมือนไทยจะโดนแซวจากทุกประเทศเลยนะ เขินจุง แล้วนอกจากกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วเนี่ย มีจังหวัดไหนมีสกายวอล์กกันบ้างไหมคะ คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า